ดีครับ
ค่ะรบกวนปอแนะนำชื่อตัวเก่าตัวเจ้า
ครับสวัสดีครับผมชื่อสนั่นใจยองบ้านหมู่เจ็ด ตำบลศรีดอนใจ เป็นมาเข้า ฝึกอบรมกับบ้านหมู่ห้าตรงต้อม
ค่ะ
เก้าอี้หวายอย่างนี้เนาะ
ค่ะ เป็นจะได้ของเจ้าป่อฝึกอบรมเกี่ยวกับการทำผลิตภัณฑ์เก้าอี้ไหวตรงนี้เป็นจะได้ของค่ะ
ก็เลย ก็ดีอยู่ครับ ได้ความรู้ มีวิชาปัญญาไป ไปทำกับบ้านกับจองหรอครับ
ใช้เวลาว่างเนาะ
ใช้เวลาว่าง
ค่ะ เจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
จะรบกวนแม่แนะนำชื่อตัวค่ะ
เจ้าจื่ออันแม่ไข่สมเพชรเจ้าบ้านถุงต้อมบ้านหมู่ที่ห้า
เจ้าแม่อายุเท่าใดแล้วค่ะ
อายุแม่แม่ไข่ได้หกสิบห้าแล้วเจ้า
หกสิบห้าปีแล้วเนาะ
เจ้า
เจ้า การฝึกอบรมตรงนี้เป็นจะได้พ่องค่ะแม่ห้าวันเดี๋ยวเราฝึกอบรม
เจ้า แม่ก็รู้สึกว่าดีใจแต่เจ้ากินข้าวกับล้ำนะข้าวโมข้าวกวนนี่นะเจ้าคนเฒ่าอยู่บ้านก็ง่อมก็เหงานะเจ้า
ค่ะ เจ้า
มาฝึกอบรมนี่ก็คือว่าได้วิชาความรู้ของคนเฒ่านะเจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อสวัสดีเจ้าจะรบกวนพ่อแนะนำชื่อตัวเองค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ว่าเป็น
ผม เป็นผู้สูงอายุชื่อเกียรติคุณยาใจครับได้มาร่วมกลุ่มเป็นแห่งคนหนึ่งนะครับที่ตำบลศรีดอนใสเนาะมันถูกต้มครับก็นับว่าเป็นสิ่งดีๆงามครับผู้สูงอายุจะได้มีงานมีการทำอยู่กับบ้านนะครับเนาะเป็นงานก็ทีนี้ก็ทำได้ครับ
ค่ะฝึกอบรมห้าวันได้เรียนรู้อย่างของค่ะปอ
ได้เหมือนกัน การทักหวายเนาะอ่าตีโค้งหวายทัก ก็เนาะดีได้ความรู้เพิ่ม วิชาเสริมได้มาก็ดีอยู่นะครับเนาะก็ไปประกอบอาชีพที่บ้านก็ได้นะครับได้ความรู้เพิ่มเติม
ค่ะ เจ้าและในการฝึกอบรมห้าวันเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดว่ามันจบละเราสามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอด
อะไร
เพื่อคนอื่นได้รับรู้ได้ก็เจ้า สามารถถ่ายทอดให้คนอื่นทำตามแบบของเขาได้ก็ค่ะ
ได้ ได้ อ่าได้อยู่ครับได้ตามแบบนี้ได้อยู่ครับ
เนาะ
ครับ
แล้วก็จะพัฒนาตัวเก่าไปเรื่อยๆอีกแล้วค่ะ
ครับ
การฝึกอบรมห้าวันเป็นจะได้ของค่ะอยากให้เรื่องพูดถึงเรื่องของการฝึกอบรมในครั้งนี้
ดีอยู่ครับเมื่อก็ในกลุ่มก็ช่วยกันเนาะประสานงานกันคนละไม้ละมือก็
ค่ะ
รู้ล่วงด้วยดีครับ
ค่ะ
มันมีอุปสรรคอะไรสักอย่างก็ได้วิชา ที่ตัวไปบ้านให้บ้านมันไปประกอบอาชีพเสริมนะครับ
เจ้า
ก็เป็นนับนับว่าเป็นสิ่งดีๆงามของ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่เป็นมาส่งเสริมผู้สูงอายุนะตำบลศรีดอนชัย ก็ผมก็มีอย่างแล้วนอกขอขอขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่อ่าที่เปิดมาส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีมีการมีงานทำมีอาชีพด้วยนะครับขอบคุณครับ
เจ้า เจ้าพ่อขอบคุณค่ะ และนี่คืออีกคนหนึ่งนะคะที่เป็นผู้รับการฝึกในสถานีนะคะ จะจะรบกวนแนะนำชื่อตัวเองค่ะ
เจ้าสวัสดีเจ้าแก้วก็ชื่อรับพิพันธ์กันหาเจ้า ก็มาเป็น ฝึก กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเปิ่นเปิ่นได้มาสอน อ่าการทำเก้าอี้หวาย ในชุมชนบ้านหนองต้อมตำบลศรีดอนชัยอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายเฮานี่เจ้า
ค่ะ แล้วเป็นจะไดของค่ะการฝึกอบรมห้าวันของเขา
การฝึกอบรมห้าวันวันแรกนี่อาจจะมีการ ไอ้ บ่ฮู้กันเจ้าเนาะพอวันสองวันสามนี่คือเข้าตีเข้าทางการฝึกการทำออกมามันก็ดูดีเจ้า อาจจะต่อยอดไปได้นัก
ค่ะ
ในการทำครั้งนี้เจ้า
แล้วคิดว่าเอ่อผลิตภัณฑ์ที่เราทำตรงเนี้ยค่ะ ในเรื่องของการจัดจำหน่ายคิดว่าในการตลาดเนี่ยจะเป็นจะได้พ่องค่ะ
คงจะไปได้ดีเจ้าเพราะว่าผู้สูงอายุ ในตำบลศรีดอนชัยหรือบ้านหนองต้อมเนี่ยเจ้าส่วนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันดีคงจะเป็นการต่อยอดที่ดีเจ้าเป็นเข้มแข็งดีเจ้า
ค่ะ เป็นกลุ่มที่เข้มแข็งนะคะ เอ่อทุกทีเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เราทำเนี่ยค่ะมีการมีแหล่งจัดจำหน่ายที่ไหนของค่ะ
อ๋อส่วนมากจะเป็นกลุ่มจะเอาไปออกบูธออกงานนี่ดีกว่าทางกรมที่พัฒนาฝีมือแรงงานเปิ่น แจ้งมาเนาะว่า
ค่ะ
เราไปทางใดเรา ทางกลุ่มเปิ่นก็จะจัด ผู้สูงอายุไปขายไปหรือว่าไปต่อยอดตรงนั้นเอาผลิตภัณฑ์เราไปโชว์ไปต่อยอดตรงนั้นนะเจ้า
เจ้าอ๋อ ค่ะ อ่ามีมีรายงานก็ค่ะที่เขาได้ไปร่วม
ส่วนมากจะเป็นของเกษตร
ค่ะ
เกษตรอำเภอเทิงนะเจ้าเนาะเป็นของกรมประมงแล้วก็เป็นพัฒนาฝีมือแรงงานไปหลายที่เจ้า
ค่ะ อ๋อหมายถึงว่าถ้าเขามีหน่วยงานราชการหรือว่าไอ้อย่างที่ออกบูธเขาก็จะเอาได้สินค้าของเขาไปจำหน่าย
แม่นเจ้า
ค่ะแล้วสินค้าของเขาเนี่ยมีจำหน่ายในกลุ่มกับเจ้า
มีเจ้า
มีตัวเนาะเผื่อคนที่สนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามแล้วก็ติดต่อค่ะสินค้าได้เพราะว่าของกลุ่มมีสินค้ากี่ประเภทค่ะมีไอ้อย่างพอ
เจ้า เจ้า อ๋อส่วนมากจะมีเก้าอี้หวายตะกร้าหวายเนาะ
เจ้า
มีตะกร้าหวายมีตะกร้าไม้ไผ่อย่างเงี้ย
ค่ะมีมีสินค้าของกลุ่มอยู่แล้วนะคะ
เจ้าเจ้า
ซึ่งตัวเนี้ยเรามาต่อยอด
เจ้า
เพิ่มมูลค่าเพื่อให้มันมีสินค้ามาหลากหลายขึ้นนะเจ้าเจ้าพี่ขอบคุณค่ะ
เพิ่มมูลค่า